ลักษณะนิ้วก้อยคุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร มีความสามารถในการปรับตัวเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดี ลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ เป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี จากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอ ดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตาย แม้คุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดี แต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัด หากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรัก คุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่าย การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะความสัมพันธ์ของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ ซึ่งยาวกว่านิ้วนางและนิ้วก้อยกับนิ้วหัวแม่มือมีความยาวเท่ากัน รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือที่สมดุล หรือมือที่ประสานกัน นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นแสดงถึงธรรมชาติที่เป็นคนขยันขันแข็ง ในขณะที่นิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงเป็นคนที่ขาดความกล้าในการแสดงออกและการตัดสินใจ ความยาวที่ค่อนข้างเท่ากันของนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มือคือความสมดุลระหว่างการใช้ตรรกะทางความคิดและการใช้สัญชาตญาณและบ่งบอกว่าคุณนั้นมีความสมดุลด้านความสามารถในการปรับตัวได้ดี รวมถึงมีสัดส่วนทางอารมณ์ที่ดีคนที่มีรูปแบบนิ้วลักษณะนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักการทูตนักเจรจาเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมมีทักษะการวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ และอาจจะเหมาะกับงานด้านการตลาดหรือการโฆษณาอีกด้วยคุณอาจมีความสามารถในการปรับตัวและใช้ความสามารถจากความรู้รอบตัวรอบด้านเพื่อการทำงานที่รับผิดชอบมากยิ่งขึ้นเช่นการเป็นผู้ประกอบการผู้จัดการผู้บริหาร หรือการเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษานอกจากนี้ด้วยธรรมชาติที่สมดุลยังทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในอีกหลายๆอาชีพได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผลและมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง